Just one minute 내가 시대는 시간 순진한 내 숭에 속아.
วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบครับเราเดินทางมาที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเยี่ยมชมกิจการของสมาชิกอีกท่านหนึ่งครับที่ได้รับรางวัลสมาชิกดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับส่วนกิจการของสมาชิกจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมเรือตรีจิรวัฒน์มณฑา ตำแหน่งประจำแผนกกำลังพลกองแผนและโครงการศูนย์ส่งกำลังกรมพลาธิการทหารเรือ ช่วยปฏิบัติราชการฐานเรือกรุงเทพครับ เป็นสมาชิกของสหกรณ์ฐานทัพเรือสัตหีบหมายเลขสมาชิกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสาม เป็นสมาชิกมาได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีแล้วครับ แล้วก็อันนี้ภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะจิดาภามณฑา
ผมนะครับเป็นอดีตเสมียนทูต ที่รัสเซียครับ พอกลับมาจากรัสเซียก็เลยวางแผนชีวิตกับแฟนเพราะว่าตอนที่ไปทำงานที่รัสเซียเนี่ยแฟนเนี่ยต้องลาออกจากบริษัท แล้วก็พอกลับมาก็เลยวางแผนกันว่าจะจะอยู่ที่ไหนอย่างไรก็เลยตั้งใจว่าจะมาอยู่บ้านที่บ้านเกิดก็คือที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็เลยนำเงินที่ได้จากการที่ไปปฏิบัติงานที่เสมียนทูตนะครับกลับมาปลูกบ้านที่นี่แล้วก็คราวนี้ก็เลยอาจจะต้องหาเงินอีกสักก้อนหนึ่งเพื่อมาทำร้านให้แฟนแฟนก็มีความตั้งใจอยากจะเป็นช่างเสริมสวยไปอบรมที่ ดินแดงที่เป็นศูนย์ฝึกอาชีพอะครับแล้วก็ไปอบรมที่ชลบุรีอันนั้นเป็นของเอกชน ก็เลยวางแผนว่าเราคงต้องเปิดร้านกัน ก็เลยคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวเราไป กู้เงินสหกรณ์ดีกว่าเอามาเปิดร้าน ก็เนี่ยแหละครับเปิดร้านมาก็ได้ประมาณสามปีก็เป็นร้านเสริมสวยเล็กๆแฟนทำคนเดียวครับ ก็ทำทั้งทั้งสระทั้ง ถักแล้วก็
ทำสียืดผม
ทำสียืดผมครับ
ดัดผม
ครับผม ก็ตอนนี้เปิดได้ประมาณสามปีแล้วครับก็เงินมาจากก้อนแรกมาจาก สหกรณ์นี่แหละครับที่มาทำให้มีร้านจนถึงวันนี้
ร้านเสริมสวย Hair Salon by จิ๊บนะคะ อยู่สามแยกปตทบ้านสร้างค่ะ ก็ที่ร้านก็จะมี ให้บริการตัดผม ยืดผม ดัดผม ทำสีผมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็มีของฟาเกอร์โกเซน ทั่วไปอะค่ะ แล้วก็อื่นๆ
ผมและครอบครัวนะครับก็ขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ที่ได้อนุมัติเงินกู้ให้ผมมาเปิดร้าน ร้านนี้ทำให้ผม และแฟนมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากรายได้ประจำสามารถนำ เงินที่ได้จากการประกอบอาชีพนี้นะครับมาใช้เป็น ทุนการศึกษาให้กับลูกสาวผมในอนาคต แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็จะเก็บไว้ ออมเอาไว้ในสหกรณ์เพื่อใช้ ในยามฉุกเฉินต่อไปครับ